โหลเธอ นี่จ้ะเธอ มื้อค่ำวันนี้นะจ๊ะเธอทำงานเสร็จแล้วเธอวันนี้ฉันก็ไปไลฟ์มานะจ๊ะเธอวันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วเนาะเธอเนาะเสร็จแล้วก็ต้องมากินนี่เลยค่ะเธอ นี่ค่ะเธอ โอ้โหตำซั่วเธอใส่ขนมจีนนะคะ โอ้โหอาหารอีสานวันนี้ขออาหารอีสานล้วนๆนะจ๊ะไก่ย่างเอยปลาเผาเอยอะไรลาบเอยโอ้ยเธอต่างๆกับข้าวเหนียวนี่พี่เลี้ยงฉันจัดมาเต็มมากเลยข้างบ้านฉันมีร้านอาหารอีสานอร่อยเอาข้าวเหนียวนะคะจิ้มเข้าไปในน้ำส้มตำนี่จ้ะส้มตำใช่ไหมใช่ฉันกำลังจะพูดว่าขนมจีน <laughs> เธอร้านนี่ค่ะส้มตำแต่ตำอันนี้คือตำไทยใส่ปูปลาร้าจ้ะเธอจ๋านี่คือแบบชื่นใจมากเธอเหนื่อยๆกลับมาบ้านเนี่ยกินอันนี้เธอฉันบอกเลยว่าอร่อยมากเธอนี่ค่ะเธอมันแซ่บอีหลีเด้อแซ่บหลายเด้ออายนี่นะเสร็จแล้วก็กินไก่ย่างนี่เธอไก่ย่างเจ้านี้ของฉันฉันพูดได้เลยว่าอยู่บอกว่าข้างบ้านฉันคือเจ้านี้อร่อยมากน้ำจิ้มเขานัวมากเธอแล้วไก่เขาย่างแบบดีมากย่างแบบกรอบหนังแต่ว่านุ่มเนื้อเธอเข้าใจปะแล้วกินกับข้าวเหนียวอ่ะเธอแล้วนี่ข้าวเหนียวก็ต้องจกกับแบบน้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มแจ่วเธออร่อยมากเธอฉันบอกเลยว่านี่คือแบบอร่อยแล้วนี่ก็คือแบบว่าส้มตำของฉันนะตำปูปลาร้าของฉันนี่เธอแต่ไก่ย่างนี่ฉันขอ confirm เลยอยู่ในซอยวิภาวดีสิบหกข้างบ้านฉันเธอและนี่คือปลาเผาจ้ะเธอวันนี้ฉันมาถึงปั๊บออเดอร์แรกที่ฉันอยากกินคือปลาเผาเธอมันเป็นปลาเผาที่แบบต้องกินกับขนมจีนนะเนาะเธอเนาะ เธอเนี่ยแล้วดูนะขนมจีนแต่เธอน้ำจิ้มเขาฉันพูดได้เลยว่าน้ำจิ้มเขาเป็นมันคือแบบเหมือนมันจะเป็นแบบซีฟู้ดก็ไม่ใช่จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็ไม่ใช่เธอมันคืออะไรไม่รู้แต่บอกว่าพี่เขาปรุงมาแบบแน่นมากเธอแล้วกินกับผักอ่ะเธอเข้าใจใช่ป่ะแล้วเนี่ยมันต้องเอาใส่เข้าไปในผักอ่ะเธอแล้วก็กินไปเธออร่อยมากเติมน้ำจิ้มอีกหน่อยเธอ เธอดูนะคำนี้ใหญ่มากถ้าฉันกินเข้าไปคำนี้ทั้งคำนี้คงแบบไม่ไหวอะเธอก็ต้องค่อยๆกัดจ้ะเธอนี่อ้ามเธอ นี่ค่อยๆกัดเธอเพราะว่ามันคำใหญ่มากแต่มันอร่อยมากเธอความหวานของแบบเนื้อปลานะเธอกับความกรอบของผักนี่มันคือสุดเธอแล้วขนมจีนกับน้ำน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเธอมันไม่ใช่ซีฟู้ดมันไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วเธอมันอร่อยนั่นนี่คือลาบอ่ะอันนี้ก็กลับมาไก่ย่างทำไมวันนี้กล้องวนเวียนจังเลยเธออ่ะกลับมาส้มตำอีกแล้ว <laughs> เธอกินกินเละเทะไปหมดเลยเธอแต่วันนี้มื้อค่ำคืนนี้ฉันบอกเลยค่ะมื้อดึกเนี้ยยังไงก็อร่อยไก่ย่างกับข้าวเหนียวกับนี่เธอผักสดแล้วก็ลาบแล้วก็ส้มตำเธอเนี่ยเธอฉันกินผักเยอะมากเลยฉันชอบกินผัก เธอชอบกินผักตั้งแต่เด็กแล้วเธอผักเนี่ยเอาม้วนนะแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มอันนี้เธอเนี่ยคือน้ำจิ้มปลาย่างของฉันนะเธอคือปลาย่างของเขาเนี่ยคือย่างด้วยเกลือเธอเอาเกลือมามาหมกอ่ะฉันไม่เรียกเรียกอะไรเขาเรียกปลาหมกเกลือ อร่อย อร่อยมากเธอ กินไม่เลิกวันนี้ฉันพูดได้เลยว่าวันนี้ฉันกินไม่เลิกเนี่ยอะคำนี้อะอีกรอบนึง ขนมจีนก็ต้องมาจ้ะเธอแล้วขนมจีนเขาเส้นเล็กเล็กนะกินกับปลานี่นะเธอมื้อเนี้ยบอกเลยนะจ๊ะเธออ่ะฉันยอม มื้อนี้อร่อยมากและที่สำคัญคือเธอสามร้อยกว่าบาทจ้ะเธอจ๋าอันนี้คือแบบว่าสุดเธอนี่กินลาบจ้ะเธอชีวิตจะได้ลาบรื่นนะจ๊ะแล้วมีลาบมียศจ้ะเธอมีชื่อมีเสียงโอ้ยสาธุนะคะลาบจ้ะเธอกะกินเข้าไปเธออร่อยมากอ่าชื่นใจสุดท้ายแล้วก็นี่ค่ะลืมไม่ได้น้องปูเธอเธอปูดองเขาอร่อยมากมันเป็นปูดำอะเธอปูดำดองกินกับส้มตำเธอเขาตำแบบว่า ชื่นใจมากเธอส้มตำปลาร้าของฉันแล้วเจอกันนะจ๊ะเธอบ๊ายบาย